สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราสองคนออกมานอกสถานที่กับบรรยากาศไลฟ์สดแบบนี้นะครับต้อนรับคุณผู้ชมทาง
ใช่แล้ว อืม
Facebook Live นะครับ
ค่ะ
เข้าสู่บรรยากาศของชั้น 38 โรงแรมดีวารี จอมเทียนบีชพัทยาครับ
เย้ วันนี้นะคะเรามาด้วยแบบบรรยากาศดีมาก
ดีมากเธอ
แสงตอนช่วงเย็นก็ดีมากๆนะคะอืม
จริงนะครับสังเกตดีว่าด้านหลังเราที่มันจะโผล่ออกไปเนี่ยคือ
อ่ะ
D.I.B Sky Bar นะครับชั้น 38 ของโรงแรมดีวารีจอมเทียนบีชพัทยานั่นเองนะครับ
อืม ใช่ ใช่ค่ะอืม
พูดเริ่มต้นแค่นี้พอเพราะระหว่างนี้จะพาไปดูความสวยงามบนชั้น
ใช่
38 แล้วกับ D.I.B Sky Bar เชิญเลยฮะตามมาตามมาเธอ
อืม บรรยากาศดีมาก เป็น rooftop สูงๆชั้น 38 เลย
ดีมาก จริง
แล้วก็
ไม่น่าเชื่อ
มองเห็นวิวทะเลจอมเทียนนะคะ
นี่อ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนเลย คือเริ่มต้นมาในไลฟ์อ่ะไม่อยากพูดอะไรเยอะ
อ่า
อยากให้เห็นก่อนว่าขึ้นมาแล้วเป็นแบบนี้
ค่ะ เห็นบรรยากาศ อืนี่คือบรรยากาศนะคะ
สวยป่ะในกล้องสวยไหม
สวยนะคะสวย
ของจริงคูณร้อย
อืม
อ๋อ
สวยจริงนะคะและนี่ก็คือเราอยู่แล้วเราก็มองเห็นทะเลจอมเทียนนะคะ
นะครับ
แบบ อันนี้คือ
หมดเลย
ส่วนหนึ่งเท่านั้น เพราะว่ามีโซนที่สวยกว่านี้อีก
ใช่
เมื่อกี้เราไปเดินสำรวจมาแล้ว
เดี๋ยวจะให้ดูแล้วก็ค่อยๆพิจารณาไป แต่ว่าระหว่างที่ดูไปอยากจะให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับสตาร์ทรถดีกว่าแล้วออกจากบ้านมาที่ชั้น
ใช่ค่ะ อืม อืม อ่า อืม
38 ของโรง
โรงแรมดีวารี
แรมดีวารีจอมเทียนบีชพัทยาได้เลย เพราะว่า
ใช่แล้ว
ห้องอาหารนี้กับ
อืม
ชั้นบนสุดมันสวยและมันเลิศแล้วมันปังมากๆเลยทีเดียวอ่ะแต่ก่อนจะเข้าไปข้างใน
อืม อืมใช่
ขออนุญาตเดินไปดูเวิร์กนี้หน่อยดีกว่าเพราะเวิร์กนี้สวยมากเออไปไปไป
ค่ะ อา มาดูค่ะ อยากถ่ายรูปมาก
นี่ เธอต้องแชะป้าต้องแชะป้า
นี่คือ ใช่ อยากรีบแบบทำงานแล้วก็อยากถ่ายรูปมากๆเอา
แล้วเอาเรื่องส่วนตัวมาทีหลัง <laughs> เอาเหรอ
เอาเหรอ <laughs> อยากเอาเรื่องส่วนตัวมาก่อนมากๆแต่เราต้องทำงานก่อนนะคะอืม
ใช่ไหม เออคุณถ้าคุณมาคุณอยากนั่งบริเวณไหนถามก่อน
อ่ะตรงนี้ก็อยากนั่งเห็นวิวเมืองด้วยนะคะแต่ตรงนี้ก็จะแบบเห็นนี่ไง
อ่า ใช่ไหม
เห็นโค้งเธอสวยไหม
เธอลองนี่ไหมสมมตินะเราเป็นผู้นั่ง
เออ อา
แล้วดูซิว่าสมมติกล้องแบบ
ใช่ อา
จับบริเวณเนี้ยออกไปอ่ะ
ถ่ายอย่างเงี้ย แล้วก็อย่างงี้อย่างงี้นั่งอย่างงี้
เป็นไงเป็นไง
สวยไหมในกล้องสวยไหมสวย
สวยมาก คือสุดลูกหูลูกตาจริงๆคุณ
มาก ใช่แล้วก็เห็นโค้ง
นะครับ
สวยอันนี้คือส่วนแรกเท่านั้น
ใช่ไหมเท่านั้นเท่านั้นเอางี้
ยังไม่พอยังมีโซนที่เราชอบมากๆเมื่อกี้
ตรงเนี้ยค่อนข้าง private เพราะว่าเดี๋ยวพอเข้าไปข้างในจะเป็นความม็อกเทลค็อกเทลและจะเป็นบาร์จริง
อา อืม อืม
ๆ แล้วก็ขยับไปหน่อยนึงอ่ะ
ใช่
อันนี้ก็คือใครที่เป็นสายปาร์ตี้จะชอบมากเพราะว่าเนื่องจากว่าพอเดินไปหน่อยจะเป็นจุดที่มีดนตรีสดเล่น
อืม อืม อา เมื่อกี้ก็อย่างที่บอกไปว่าแบบไปเดินสำรวจมาแล้วเขาเล่นเพลงได้แบบดีมาก
เออ ใช่เลย
แบบเพลงแบบดีเพลงที่แบบ เพราะๆทั้งนั้นใช่
ตรงใจ ตรงใจ
ค่ะ
คือไม่ใช่เลยนะเป็นเพลงที่ Sunshine Radio อ่ะ
เปิดอยู่แล้ว
นะครับเอาละครับแต่
นะคะ นี่เลยเข้ามาข้างในแล้ว
บรรยากาศข้างในให้ดูความต่างนิดนึงเพราะเนื่องจากว่ามันจะเป็น3อารมณ์
อืม อ่าใช่
3 อารมณ์มากๆนะฮะเนี่ยขึ้นมาปุ๊บบ้านละแบบอุ้ยอยากทำทุกอย่างอยากจะแบบ
ค่ะ อา
hang out อยากจะแบบ meeting เธอ
อ๋อใช่แล้วก็อยากจะถ่ายรูปเป็นทุกๆมุมเลยโดยเฉพาะแบบชอบคนชอบถ่ายรูปนะคะโดยเฉพาะมุมนี้เข้ามาปุ๊บเราบอกว่าขอเลยตรงนี้นะคะ
ครับ ใช่ไหมอ่ะสมมติโพสท่าแบบที่ถ่ายประจำโพสหนึ่งท่าให้ดูหน่อย <laughs> เห็นไหมเอิญที่ถ่ายประจำที่ถ่ายประจำ
สวยปะหมายถึงวิว
อ่ะ วิวสวยและคนสวยด้วยแต่จะบอกคุณผู้ชมว่าอย่าเพิ่งปิดไลฟ์เพราะว่าไลฟ์นี้ไม่ได้เริ่มแค่นี้และจบแค่นี้เดี๋ยวเราหลังจากดูนี้เสร็จแล้วจะส่งต่อไปดูที่งานดีวารี
<laughs> อ่า อ่า ค่ะ อืม
Winter Fest 2024 ด้วยนะครับงานนี้มีดีอย่างไรบ้าง
ใช่แล้ว ใช่ค่ะวันนี้นะคะก็เราจะมีนะคะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
การเปิดเป็นทางการ
ใช่การเปิดจะเป็นทางการนะคะเป็น Diwali Winter Fest 2024 นั่นเองนะคะมาพร้อมกับเครื่องดื่มแล้วก็อาหารมากมายเลยด้วยนะคะตรงนี้เนี่ยก็บรรยากาศดีแบบนี้แล้วได้
ครับ ครับ
vibe อีกแบบหนึ่งใช่ไหม
ครับ
ข้างล่างก็จะมีบรรยากาศอีกแบบหนึ่ง feel หนึ่งนะคะแล้วก็หลายคนถามเหมือนกันว่าแบบถ้าไม่มาพักเนี่ยสามารถที่จะ
ถูกต้องเลย มาได้ไหมอ่ะ
มาได้ไหมแนะนำว่ามาได้นะคะสำหรับใครที่แบบมาพัทยาอยากจะหาที่
ครับ
hang out อะไรอย่างเงี้ยนะคะแนะนำที่นี่เลยนะคะแล้วก็ในส่วนของข้างล่างนั้นเดี๋ยวเราก็จะพาไปชมกันอีกที
โอเค ถูกครับแต่ว่าก็จะเป็น2 ดีเจที่ standby ด้านล่างแต่ว่าตอนนี้อยู่ข้างบนกับแบงค์และคุณลภัสก่อนนะครับแต่ว่าอยู่2คนมันเหงามันเหงาใจ่
ใช่ อืม ถูกต้องค่ะ ใช
มีตอนนี้2 ท่านรอพร้อมอยู่แล้วต้อนรับเลยดีกว่านะฮะนี่คุณเอาจริงๆเขาด้วยความถ้าเราเห็นใครมาชิลอย่างเงี้ยไม่กล้าเข้าไปกวนเลยนะแต่เขาแบบว่าดูแลที่นี่
อืม อ่า อืม ใช่ค่ะ
มีข้อมูลแน่นสุดต้องคุยนะฮะ คุณซัมเมอร์และคุณอุ้มสวัสดีนะครับ
ค่ะและนี่ก็คือ
อยากปรบมือดังๆจังเลยอ่ะ อยากปรบแข่งกับเสียงดนตรีเลยนะฮะเอางี้เดี๋ยวให้ยืนนี้ดีกว่ายังไงดีฮะอย่างนี้ดีกว่านี้ไม่ใช่อะไรเพราะว่าจะเอาแสงกันไงจะเอาแสงกันไงเอาแสงด้วยเอาวิวด้วย กลัวหน้าแบบไม่ได้แสง ของพี่ๆด้วยนะฮะในกล้องโอเคนะเราค่อนข้างซีเรียสเรื่องแสงนะฮะเพราะว่าอยากจะให้ ทั้งสองท่านได้แบบสวยๆออกกล้องวันนี้
ขอบคุณค่ะ
คุณซัมเมอร์คุณอุ้มนะครับวันนี้ก็เป็นผู้ที่มีข้อมูลแน่นที่สุดแล้วกับการที่มาที่ DIB
B Sky Bar
Sky Bar ชั้น 38 บอกข้อดีโปรโมชั่นบนนี้ก่อนเลยว่าถ้ามาแล้วต้องเจอแน่อะไรบ้าง
ใช่ค่ะ นี่ขออนุญาตนะคะอ๋อโอเคค่ะ
เดี๋ยวแบงค์ถือให้ก็ได้
ถ้ามา DIB Sky Bar พัทยาแล้วเจอแน่
ครับ
ๆ นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของโปรโมชั่น Happy Hour ค็อกเทลซื้อ 1 แถม 1 นะคะ ก็คือตัวเนี้ยค่ะเราจะมีทุกวันเลยตั้งแต่แบบ5โมงร้านเปิดเนี่ย
ครับ
เราก็มีไปเลยนะคะ
ครับ
จนถึง1ทุ่มครึ่งเนาะโปรโมชั่นนี้ก็คือตั้งใจอยากให้ทุกคนเนี่ย มาแล้วก็ได้มาชมพระอาทิตย์ตกสวยๆ
ว้าว
ใช่ เราก็เลยไม่ได้จัดตอนดึกจัดตอนพระอาทิตย์ตกแค่นั้นเลยค่ะ
ครับ ดีมากดีมากแต่ว่านั่งยาวถึงตีหนึ่งได้
ได้เลยค่ะ
ครับอุ้ยชอบมา เออ
ใช่
จริงแต่ไม่ใช่อะไรนะบนนี้ไม่ได้มีของดีแค่แบบดนตรีดีเครื่องดื่มดีนะ
ใช่ค่ะ
คนที่ดูแลเราด้านบนน่ะ
ซัมเมอร์กับพี่อุ้ม
ดีมากใช่ฮะถูกต้องเลยฮะใช่ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วแบงค์ลิงเข้ามาถูกต้องเลยฮะนะครับทีนี้เองวันนี้เราไม่ได้มาแค่เรื่องนี้เท่านั้นเรามาในเรื่องนี้ด้วยนะฮะกับ Diwali Winter Fest 2024 นะครับซึ่งมียาวไปถึงสิ้นปีเลย
ใช่ค่ะ ใช่
นะฮะเล่าคร่าวๆนิดนึงครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวส่วนนี้ให้พี่อุ้มช่วยเล่าหน่อยดีกว่าค่ะ
คุณอุ้มฮะ
ได้ค่ะในส่วนของ Winter Fest 2024 ที่เราจัดขึ้นในปีนี้เป็นปีแรกเลยนะคะที่เราจัดก็คือเรามีการขยายพื้นที่นะคะเพื่อเปิดความสุขในการแบบส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อะค่ะแล้วก็เป็นงานเข้าสู่
ครับ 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 ครับ
Festive Season เราก็เลยเปิดในจุดตรงนี้ขึ้นมานะคะใช่ซึ่งงานนี้ก็จะมีตลอดตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะต้องแอบบอกโปรโมชั่นของเดือนตุลาคมนี้นิดนึงนะคะก็คือในส่วนของตรงโซนลานเครื่องดื่มเนาะ Diwali Festival เนี่ยเราให้ส่วนลดค่าอาหารและเครื่องดื่ม
ได้เลยครับ ครับ
20% ส่วนนี้รวมเก๊กฮวยมีฟองรวมทุกอย่างเลยนะคุณแบงค์
ครับ อุ๊ย ชอบมาก
ตลอดเดือนตุลาคมนี้นะคะต้องรีบมาเลยใช่ค่ะ
ครับ นะครับที่ร้านอาหารดีบีชเนาะซึ่งก็อยู่ลานด้านหน้าโรงแรมเลยติดกับหาดจอมเทียนนะครับก็อยากจะให้มากันย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าคนที่ไม่ได้เข้าพักโรงแรมสามารถเดินทางมาได้แบบนี้ทุกวันนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคุณแบงค์คะแล้วก็
ค่ะ
เพิ่มเติมอีกนิดนึง
ได้เลยค่ะ
เรามีดนตรีสด
อุ๊ยตรงนี้แหละชอบมากคือไม่อยากฟัง MP3 แล้วอยากฟังของที่มันเล่นอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะคือดนตรีสดเนี่ยต้องบอกว่าเรามีทั้งหมด
ครับ
5 วงเลยก็คือจะเป็นสไตล์ที่แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นร็อกป๊อปหรือว่ายุค
ครับ ครับ
90
อุ๊ยพอ 90 ปุ๊บกระแทกใจอ่ะ
<laughs> เก็บใจไว้ในลิ้นชักสักหน่อยไหมคะ
นะครับ เดี๋ยวจะลงไปฟังได้เพราะว่าอย่างเพลงพี่ใหม่ก็โอเค
ใช่ค่ะวันนี้เต็มวงเนาะพี่
นะครับ
เต็มวงใช่
อุ้มเนาะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เนาะอ่ะ
จัดมาให้เต็ม
คุณผู้ชม รีบมาตอนนี้เจอเราครบเลยคุณอุ้มคุณซัมเมอร์ก็รอต้อนรับอยู่ด้วยนะครับอยากให้คุณผู้ชมที่ดูไลฟ์อยู่ออกมาตรงมาที่ดีวารีจอมเทียนบีชพัทยาด่วนเลยนะครับเพราะงานวันนี้ยาวๆยันเที่ยงคืนด้านล่างแล้วมาต่อข้างบนถึงตีหนึ่ง
ต้องค่ะ ถูกต้องค่ะใช
เนาะ
จะรีบขึ้นมาแบบข้างบนตอนนี้ก็ได้นะคะ
่
ใช่เพราะว่าเราอยู่ข้างบนอยู่คุณ
ใช่
ใช่ค่ะ
กดลิฟต์ขึ้นมาเลยชั้น 38
38
ใช่ค่ะ
เนาะวันนี้ขอบคุณมากเลยเดี๋ยวแบงค์คุณพัฒน์ขออนุญาตไปดูวงดนตรีสดข้างบนหน่อย
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะฮะ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะฮะ
ขอบคุณค่ะมีดนตรีสดและดีเจนะแอบกระซิบ
ได้ เดี๋ยวแอบดู
ดีเจด้วย
โอเค
ขอบคุณมาก <laughs>
ด้วย
แล้วก็อย่างที่บอกว่าแบบ
ป่ะ
วายดีมากนะคะเพลงก็ดีมากเนาะ
จริงคุณ
ไปดูกัน
แล้วก็วันนี้ดีมากๆสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ
ดี คุณ
ไม่ใช่อะไรจะบอกว่ารู้ป่ะ
อะไรอ่ะ
สามารถนั่งแบบว่าติดบาร์อย่างเงี้
อ๋ออย่างนี้ได้ด้วย
ย แล้วก็คือแบบระหว่างเนี้ยก็คืออยู่ใกล้เครื่องดื่มใกล้น้อง
อ๋อ อ๋อที่สำคัญคือตรงนั้น
ใกล้วิว แล้วใกล้วิวด้วยไงนะฮะอย่าลืมว่านี่คือ D.I.B Sky Bar นะครับ
อ่าฮะ
อ่ะต่อตรงนี้นึง
ระวังด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราจะขออนุญาตจบตรงนี้สั้นๆง่ายๆก็แล้วกันเนาะเพราะว่าเราเริ่มมีเสียงแล้ว
ใช่
นะฮะตรงนี้เป็นบริเวณของดนตรีแล้วนะฮะเนี่ยดูสิเขาเล่นสด
อ่ะ ใช่ บรรยากาศดีมากแล้วแบบเพลงเพอมากอย่างที่บอกกันไปนะคะจากใครที่อยากแบบมานั่งชิลในช่วงเย็นๆแบบนี้แนะนำเลย
ครับอ่ะ
ค่ะก็มีหลากหลายแนวเนาะแล้วก็ในส่วนของอาหารก็แบบมีหลากหลายด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับ บอกแล้วว่าขึ้นมาบนนี้เราก็จะเห็นบรรยากาศที่ยังคงเหมือนเดิม
ใช่
วิวสุดลูกหูลูกตาแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือฝั่งนี้จะเป็นดนตรีแล้วแล้วก็นั่งฟังแบบสดๆกันแต่เสียงดนตรีเขาชอบมากๆอย่างหนึ่งคือรู้ป่ะ
ถูกต้อง อา อะไรคะ
ลิงก์ไปทั้งฟลอร์
อ๋อใช่เราก็จะแบบได้ยินกันทั้งหมดเลยนะคะ
เข้าใจไหม นั่งฝั่งหนูก็ได้ยิน
ใช่ มีทั้งเพลงไทยเพลงสากลอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกกันไปว่าแบบแต่ละวันก็จะมีเพลงที่หลากหลายแตกต่างกันนะคะใครที่แบบอยากมาฟังดนตรีชิลๆอย่างเงี้ยแนะนำที่นี่
ใช่นะครับ
work มากๆนะคะอืม
เอางี้ได้ไหมฮะ
ค่ะ
ขออีกทีหนึ่งนี่คุณผู้ชมเซอร์ไพรส์นะนี่เซอร์ไพรส์ มานี่มานี่ มานี่หน่อยฮะมานี่หน่อยฮะ
นี่คือหนึ่งใน เรื่องดีๆอา
โอเค และนี่คือเรื่องดีๆส่งท้ายนะฮะเซอร์ไพรส์เธอ
อา จะมาเจอน้องๆ
อยู่นี่ตลอดใช่ไหม
อยู่ตลอดครับ
อยู่กี่วัน
อยู่ หยุดวันเดียว
วันไหน
วันจันทร์ครับ
วันจันทร์แต่วันจันทร์หยุดไม่เป็นไรต้องมาอยู่ดีเพราะคุณอาร์มมา คุณอาร์มมาวันจันทร์ไหม
ครับผมมา
อ่ะคุณอาร์ตหยุดวันจันทร์ไม่เป็นไรคุณอาร์มยังมาวันจันทร์ฉะนั้นก็คือมาได้ทุกวัน
อืม ใช่
โอเคไหมเธอ สลับกันใช่ไหม เธอเนี่ยเซอร์ไพรส์นะ
เครื่องดื่มดี
ขึ้นมานะ
เครื่องดื่มดีอาหารดีวิวดีแล้วก็
และ ขอบคุณมากนะเธอน่ารักมากขอบคุณมากเลยขอบคุณนะฮะเอาละครับส่งท้ายแล้วเพราะว่าจะพาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับไปดูบรรยากาศสดด้านล่างบ้างกับงานนี้ฮะ
อา ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะกับงาน Diwali Winter Fest 2024 นะคะและก็คนที่จะพาเราไปชมบรรยากาศด้านล่างนะคะก็คือดีเจแบงค์กฤษแล้วก็ดีเจพริกไทยนะคะ
นะครับและอย่าลืมนะระหว่างนี้ยังออกมาทันด่วนเลยนะครับที่ห้องอาหารด้านบนก็ได้นะครับหรือว่าด้านล่างเจอกันที่ร้านอาหารดีบีชนะครับและนี่คือโรงแรมดีวารีจอมเทียนบีชพัทยานะครับอยากมาแบบเราจอยแบบเรามาด่วนเลยตอนนี้ไปดูคุณแบงค์กับพี่ไทยด้านล่างกันครับ
อืม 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 ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
Try to reach you, but yes, I hopped it out and I fell.